สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ลูกค้าที่มาซื้อสด
ใช่ค่ะบอส
ครับ
อ๋อชมชมรถยังครับชมรถยังครับ
จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย
ชมชมชมแล้วชมแล้ว
วันนั้นน่ะสีดำอ่ะมันไม่สวยผมเลยไม่กล้าเอามาให้แล้วจริงๆคันนั้นอ่ะผมกำไรเยอะกว่าด้วยนะ
อ๋อ
แต่แต่ว่าผมสัจจะผมคือผมต้องเอารถที่สวยให้ลูกค้ารถไม่สวยไม่เอาผมก็เลยถามพยายามถามอยู่ว่าสีนี้ได้ไหม
<laughs> อ๋อครับครับครับ อ๋อ
ไม่สองหมื่นแท้
โอ
แล้วลูก้ค้าไปดูรถยังครับ
ดูแล้วดูแล้ว
ชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบนะ
โอเค
กว่าจะหามาได้โอ้โหแทบนอนไม่หลับ
เหรอ อ๋อ
แล้วแล้วทำไมถึงกล้าจองผมอ่ะสองหมื่นผมอยากถามจริงๆตรงเนี้ย
ก็ ก็เห็นเพื่อนเขาดูเพจบ่อย
หรอแล้วก็ยังไม่เห็นรถเลยนะ
อ่ะ ใช่
แล้วก็จองทิ้งไว้ราคาก็ยังไม่รู้ด้วยว่าประมาณเท่าไหร่แค่รู้คร่าวๆว่าน่าจะประมาณนี้
จองทิ้งไว้ อ่า แค่รู้ อ่า
มั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจ <laughs> อ่าได้
มั่นใจผมใช่ไหม โอ้อันนี้ผมพูดตัวว่าผมดีใจมากนะที่แบบเออลูกค้ามาจองกันเลยทีสองหมื่นแสดงว่าแบบเอาจริงแน่นอน
เออ อ้าว
นั่นน่ะสิก็เป็นผมอ่ะผมบางทีอาจจะยังไม่กล้านะแบบไปจองไว้แล้วก็
คือคืออย่างนี้ที่บ้านใช้แต่รถสีดำก็เลยระบุไว้ว่าต้องเป็นสีดำ
อ๋อ ครับ
สีขาวสีอื่นไม่ค่อยอยากจะใช้
อืม อ่าแต่พอมาเจอคันนี้โอเคอยู่นะ
ก็ก็โอเคแล้วถือสภาพใหม่ดี
อ่า สภาพใหม่เพราะรถใหม่ก็ต้องมีแปดเก้าแสน
อ่าก็ประมาณนี้แหละ
นะ อ่ะนี่ก็ประหยัดไปเยอะวิ่งสองหมื่นเนาะยังไงขอบคุณมากแล้วเซลล์นุ่นเป็นไงครับดูแลดีไหมฮะ
ดูแลดีดูแลดี
ตามตลอดนะ
ตามตลอดตามตลอด
อ่าโอเคมีอะไรอยากแนะนำผมไหมครับ
อ่า ก็ไม่มีถ้าเกิดดูแลดีก็เดี๋ยวจะพาคุณมาซื้ออีก
โอ้โอเคขอบคุณมากแล้วลูกค้าทานข้าวยังฮะอ๋อนี่อยู่โอเคนี่
<laughs> นี่ไง ได้หมดเรียบร้อยแล้ว
มามาคนเดียว
มาคนเดียวมาคนเดียว
โอเค
จะให้
ครับ
เขาไปส่งให้ผม
ได้ครับที่ไหนครับผม
นครนายกนี่
โอ้ใกล้ๆได้เลยเดี๋ยวจัดให้ครับ
โอเค โอเค
เนาะแล้วก็อย่าลืมชุดอาหารให้เรียบร้อย
โอเค
เดี๋ยวอีกอย่างนึงลูกค้าเดือนมกราวันที่สิบเอ็ด ว่างไหมครับวันเสาร์
สิบเอ็ดโอ้โหเดี๋ยวดูนะ
สิบเอ็ดมกราเป็นวันเด็ก
สิบ ไม่ไม่ว่างติดงานแต่ง
อยากให้มานะหรือไม่ให้ใครมาแทนหน่อยเอาหางบัตรมาเพราะว่าผมจะมีจับฉลากมีแจกมอไซค์ห้าคัน
โอ้ยไม่ไม่ว่างติดงานแต่ง
เหรอ
ติดงานแต่งสิบเอ็ดสิบสองติดเลย
มีมีมีใครมาแทนไหม
ไม่มี
เหรอ
ไม่มี
โอ้เสียดาย
ไม่งั้นวันนี้ผมก็มาสองคนแล้ว
อ๋อโอเค
พอดีอีกคนนึงเขาทำงานไงผมก็เลยมาคนเดียวก็เคลียร์ให้จบ
ครับ อ่ะโอเค เนาะไม่เป็นไรงั้นก็เสียดายเพราะว่ามีแจกทุกปีปีละห้าคันแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกเกือบล้านเลย
อ๋อครับครับไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้เดือดร้อน
โอเค ยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้ใจเชื่อใจนะครับยังไงฝากบอกลูกค้าคนอื่นๆด้วยมาซื้อผม
ครับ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  อ่าได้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 โอเคงั้นเผื่อมาอีก
ได้ โอเคครับขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับผมครับ เดี๋ยว
<laughs>
สวยสวย
ขอบคุณมากเลยครับ วันนั้นไปดูสีดำแล้วมันมันไม่ได้จริงๆฮะเพราะว่าช่วงล่างอะไรมันไม่ได้มันแดงแล้วมันคัสซีไม่สวยผมก็เลยไม่เอา
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆ cab cab เกียร์ออโต้มันผลิตมาน้อยอยู่แล้ว แล้วก็พอเข้าไปในตลาดเนี่ยรถมือสองที่จะออกมาเนี่ยมันน้อย
อ๋อส่วนมากก็ใช้เกียร์ธรรมดาโอ้เกียร์ธรรมดาขับในกรุงเทพ
คน เกียร์ธรรมดากันครับ มันก็เลยทำให้ยิ่งหายากไปอีก
ขับในกรุงเทพเหนื่อย
ครับ
ก็เลยไม่อยาก เอาเกียร์ออโต้
แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ธรรมดานะโอ้โหเพียบ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงสบายง่ายมาก แต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ออโต้ปุ๊บรถมันผลิตน้อย ในมือสองก็ยิ่งน้อยไปอีก
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นไปครับ
โอเคโอเคได้
วันนี้ขออนุญาตอธิบายลูกค้าฟัง
อ๋อครับได้ไม่มีปัญหา
<laughs>
โอเคสวยถูกใจจะกลับแล้ว
โอเค เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณคร
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปค่ะเดี๋ยวหนูไปส่ง
อ่ะไป